สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานีรถสวยรถดีคิดถึงเราสักนิดนะครับ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า วันนี้มาหลากหลายล่ะ มาหลากหลายเลยจริงๆนะครับ ว่าหลากหลายคันหลากหลายรุ่น หลากหลายยี่ห้อ แต่ทุกยี่ห้อต้องสวยต้องเด็ดต้องสุดจริงๆ ให้พี่ๆที่รับชมที่ติดตามพวกเราอยู่ จะได้เห็นของจะได้ดูของ จะได้ตัดสินใจซื้อรถง่ายๆขึ้นครับพี่เอาไว้เป็นบรรทัดฐานก็ได้ว่าเออรถเนี่ยเขาขายกันแบบนี้นะที่ เอ็ม ซี ปีใหม่ๆ วิ่งน้อยๆรถสวยๆขายถูกๆเนี่ยแหละครับโปรสิงหาคมโปรเดือนแม่เลยดีกว่าใช้คำนี้เพราะฉะนั้นสิงหาคมหกสามที่ได้ราคาพิเศษทุกคันแน่นอนแต่ราคาที่ต่ายจะบอกนี่คือราคาพิเศษแล้วนะหน้าป้ายจากราคาเท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมากเอาที่เราบอกแคปไว้ดูไว้แล้วเดินเข้ามาบอกวันนั้นผมดูราคานี้เนี่ยแหละได้รถแน่พี่คันแรกเลยดีกว่า Isuzu D-Max X Series ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ตัวสูงตัวแคปนะครับ X Series ในตัวสูงเบาะหนัง push start อะไรพวกนี้มีแน่นอนกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้า ราคาสวยๆ ราคาใสๆกันเลยคันนี้นี่ต่ายบอกเลยว่าทุกอย่างสวยหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟหน้ากระจังหน้าโคมไฟต่างๆนี่สวยจริงๆปี สองพันสิบเจ็ด เอ็ม ซี จำหน่ายถูกจริงๆพี่ถูกกว่าในท้องตลาดต่ายรับกล้ารับประกันเลยดีกว่าถูกจริงๆ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆระยะเวลาผ่อนเจ็ดปีกรณีนี้ไม่ดาวเลยนะครับ ไม่ดาวเลยนะครับแข็งจริงไรจริงนะครับได้รถฟรีๆไปเลยดีกว่าผ่อนไหวจบพี่เงินเดือนเกินสองเท่าจบคนเดียวอีกหนึ่งคันใกล้ๆกันตัวสูงเหมือนกันตัวไฮตัวสูงนี่แหละ Isuzu Highlander Titan ก็เป็นตัวพัดอย่างเงี้ยครับปี สองพันสิบเก้า โฉมปัจจุบันนี้เลยดีกว่าสุดหล่อใช้คำนี้พี่สุดหล่อวิ่งน้อยปี สองพันสิบเก้า ราคาเปิดไม่แรงด้วยนับเปิดอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี เครื่องไมเวกนะครับคีนเอ่อคีนอะไรสักอย่างเนี่ยคีนะไมเวกคีนดีเซลนะครับไม่เป็นมลภาวะต่อโลกร้อนเออเนี่ยแหละหนึ่งร้อยแปดสิบสาม ร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าตัวนี้นะครับต่ายจำไม่ผิดแน่ น่าจะประมาณนั้นอีกหนึ่งคัน คันนี้ราคาย่อมเยาวกว่าพี่กับ Athlete Mitsubishi เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นโฉมสุดท้าย ปี สองพันสิบแปด ปี สิบแปด เอ็ม ซี จำหน่ายแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องไมเวกเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า สวยสุด ออปชั่นเพียบ ภายในเบาะหนังเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วล่ะ คือตัวพิเศษตัว Athlete ไฟหน้ากระจังหน้า ใครที่ชอบสไตล์เดิมอยู่ ก็ยังมีนะครับใน เอ็ม ซี เก้าเก้า ก็เป็นตัวตัวพิเศษเหมือนกันตัวนี้ก็ Athlete นี่ก็พิเศษ อีกหนึ่งคันโตโยต้าก็พิเศษจากโรงงานเหมือนกัน เพราะเป็นตัวแต่ง ที อาร์ ดี โรงงาน สองพันสิบแปด ต้นปี ใช้คำนี้เนี่ยแหละครับ ไฟหน้าไฟตัดหมอก daytime daylight รถสวยเลย รถสวยจริงๆ สีดำไมล์น้อยด้วย ที่สำคัญเบาะหนังชุดแต่ง ที อาร์ ดี ล้อแม็ก ที อาร์ ดี ทุกอย่างลาย ที อาร์ ดี โรงงานทั้งหมด เอ็ม ซี จำหน่ายแค่ โอ้โห นี่ราคาถูกจริงๆนะพี่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทพี่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนไม่ข้าม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทละ เพราะราคาสบายๆแบบนี้ ตายฝากไว้ด้วยนะครับ แต่ราคาแถวนี้เนี่ย ไม่รู้สึกว่าจะเป็นตัวพิเศษจากโรงงานทั้งหมดเลย เนี่ยแหละครับ คันนี้ก็พิเศษจากโรงงานอีกเช่นกันนะครับ กับ Nissan Navara Black Edition รถปี สองพันสิบเก้า สีขาว ตัดสติ๊กเกอร์สีดำซุ้มล้อ ดูอันเนี้ยสวยหมดเลยล้อแม็กลายของ ตัว Black Edition เลยดีกว่า ตัวนี้ปี สิบเก้า เอ็ม ซี จำหน่ายชิวๆเลยพี่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเจ้าของได้ได้ง่ายๆ ไม่ยากเย็นถ้าผ่อนก็จะมีเอกสารประกอบประมาณ บัตรประชาชนทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือน หรือสลิปเงินเดือน และที่สำคัญ statement ย้อนหลังธนาคาร หก เดือน คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับระยะเวลาผ่อน เจ็ด ปี ผมฝากไว้ด้วย พี่ชอบคันไหน พี่ชอบอะไรยังไง ตายฝากไว้ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามเพจของเรา เอ็ม ซี เก้าเก้า สักหน่อย พี่จะได้รถที่สวย พี่จะได้รถดีๆ เพราะช่วงนี้โปรโมชั่นจริงๆ เราขายถูกกว่าท้องตลาด พี่จะได้ไม่พลาด พี่จะได้ไม่ตกแบบ เอ๊ะทำไมเราไม่เจอคลิปนี้ เพราะฉะนั้นอยากได้รถสวย อยากได้รถดี คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง พี่ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง เอ็ม ซี เปิดทุกวัน แต่ถ้าอยากจะคุยกับต่ายก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ แต่รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวใต้คลิปเนี้ยจะเป็นคอมเมนต์ เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ ครับผม วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ